สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าเปิ้ลมาพูดเรื่องเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกันอีกนะคะ <coughs> เข้าห้องพระนะคะหนึ่งการเข้าห้องพระเราต้องทำรักความสะอาดร่างกายให้สะอาดบริสุทธิ์ ก่อนเข้าห้องพระหนึ่งใช้สติใช้สมาธิ การสวดมนต์ให้แน่วแน่ เราศรัทธาพระพุทธพระธรรมศาสนาของเรานะคะ องค์ของท่านพระพุทธเจ้า การสวดมนต์หนึ่งสวดให้มีสติให้มีสมาธิ แล้วก็สวดแล้วคือหนึ่งได้สบายใจ การเป็นอยู่ก็ดี ปฏิบัติตัวก็โอเคนะคะ การสวดมนต์นี้เราไม่ใช่ว่าสวดแล้วก็ไม่คิดอะไรมันคือเราสวดและใช้สติอยู่ที่บทสวดนั้นๆนะคะ เราทำแล้วจะได้ดีกับตัวเราจะได้ดีครอบครัวเราจะดีกับลูกหลานเราหนึ่งใช้ชีวิตประจำวันก็อย่าประมาท เราใช้สติมาก่อน การสวดมนต์เราต้องศรัทธาในการสวดมนต์คำพูด เวลาเราสวดนั้นเราต้องใช้สติว่าที่เราอย่าวอกแวกและเราอย่าเมื่อเราสวดแล้วเราใช้สมาธิการสวดหนึ่งสวดเราอยู่ที่คำพูดการที่ศรัทธาที่การสวดมนต์เราอย่าไปสวดแล้วก็ปากสวดและจิตใจล่องลอยไปอื่นนั้นคือไม่ได้ต้องสวดได้พร้อมทุกอย่าง สติมาสมาธิมาความจำมี เราพร้อมทั้งร่างกายทั้งจิตใจทุกอย่างนะคะ มาแนะนำการสวดมนต์เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยก่อนสวดมนต์ก่อนเข้าห้องพระนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะแค่นี้ก่อนนะคะ